ด่วนรายงานพิเศษเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพายุฤดูร้อนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 28 มีนาคมถึง 29 มีนาคม 2564 โดยในช่วงสายของวันนี้นะครับ 28 มีนาคม 2564 กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศนะครับ เฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยแจ้งเตือนนะครับบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ แพร่ น่าน เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ หนองคาย สกลนคร และนครพนมนะครับ สืบเนื่องมาจากนะครับในวันนี้และวันพรุ่งนี้จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก รวมถึงนะครับจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมนะครับบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยนะครับจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ส่วนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้จะพัดนำความชื้นนะครับจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก จะทำให้บริเวณดังกล่าวนะครับเป็นบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางที่จะเกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงฟ้าผ่า จึงขอให้ประชาชนระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอันตรายจากฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรนะครับโดยจากภาพกราฟิกแรกนะครับเป็นลมนะครับที่ความสูงระดับ 500 เฮกโตปาสคาล สูงจากพื้นดินประมาณ 5.5 กิโลเมตรในระยะนี้นะครับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคเหนือทางตอนบน แต่แนวโค้งนะครับหรือแนวโค้งอาจจะลงมาไม่ลึกพอนะครับที่จะถึงบริเวณภาคกลาง จึงทำให้นะครับเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นตามแนวชายขอบนะครับของลมส่วนภาพกราฟิกต่อไปนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาภาพกราฟิกแสดงการเคลื่อนไหวการพยากรณ์อากาศนะครับพยากรณ์ฝนสะสมใน 24 ชั่วโมง ในระหว่างวันที่ 28 มีนาคมถึง 29 มีนาคม 2564 นะครับแสดงให้เห็นถึงความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับที่จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะโดยจะเริ่มนะครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้น และจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ขอให้เฝ้าระวังนะครับ และติดตามข้อมูล ภาพถ่ายดาวเทียมและเรดาร์ตรวจอากาศร่วมด้วยนะครับ เพราะฝนในฤดูร้อนตกเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆนะครับ ในบางครั้งอาจจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาร่วมด้วยนะครับ และอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ และในระยะเวลาอันยาวนานนะครับ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศย่อมเกิดขึ้นได้มากนะครับ จากตัวแปรผันตรงนะครับของสภาพอากาศในหลายๆ อย่าง ซึ่งก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับ โดยทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารนะครับ และประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ จากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีจุดความร้อนสะสมหรือจุดฮอตสปอตและพื้นที่การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันนะครับในวันนี้ 28 มีนาคม 2564 อยู่ในเกณฑ์ปานกลางบริเวณภาคเหนือทางตอนบน ซึ่งลมฝ่ายใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับพัดปกคลุม ดังที่โชว์อยู่ในภาพณขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ